วันพุธที่ 30 สิงหาคม พ.ศ. 2566 ครับผม วันนี้วันศาสตร์จีนครับผม ข้าพเจ้าดีโชคดีก็ได้นำพระใบมะขามครับผมนะ เนี่ย เนื้อทองแดงครับผมนะ ซึ่งเป็นพระที่สึกแล้วครับผมนะ คือพ่อข้าพเจ้าคงไปแขวนครับผมตรงนี้ข้าพเจ้าไม่ได้แขวนตรงนี้ครับผมนะ เนี่ย พระแท้ดูง่ายครับผมตรงนี้ แต่ข้าพเจ้ากับผมไม่รู้ว่า พระองค์นี้ออกวัดไหนครับผมนะหลวงพ่ออะไรจัดสร้างพ.ศ.ประมาณเท่าไหร่ครับผมนะ เนี่ยครับผมนะ เนี่ยขอให้ท่านชมด้านหน้าครับผมนะเพิ่งเป็น พระพุทธพระประธานครับผมนะ ถ้าเป็นหลวงปู่สุขวัดปากกอมเข้าก็ดีครับผมตรงนี้ ครับผมนะ ไม่ทราบที่ครับผมตรงนี้ดูด้านหลังก่อนครับผมตรงนี้ เนี่ยครับผมด้านหลังครับผม เป็นนางกวักครับผมตรงนี้ครับผมนะ ตึกหมดแล้วครับผมนะ คิดว่าคงเป็นนางกวักครับผมตรงนี้ ผมชอบหลังยันมากกว่าครับผมตรงนี้ หน้าพระพุทธหลังยันเนี่ยครับผมนะความเห็นส่วนตัวข้าพเจ้านะ ท่านดูขอบข้างครับผมตรงนี้ ขออภัยครับผมตรงนี้โอเคองค์เล็กหน่อยจับยากนิดนึง นี่ครับผม ขอบข้างครับผมตรงนี้ พระแท้ดูง่ายครับผมตรงนี้ เนี่ยครับผมตรงนี้ โอเคนะครับตรงนี้ ท่านทราบช่วยบอกทีครับผมนะ ขอความรู้จากทุกท่านครับผมตรงนี้ โอเคนะครับ นี่ครับผม สึกไปครับผมนะ เนี่ยพระเก่าจะเป็นอย่างนี้ครับผมเนื้อจะสุกมากทองแดงครับผมสมัยก่อนกับสมัยต่างกันมากเลย นะพระทองแดงสมัยก่อนนี่โอ้โห คุณภาพทองแดงกับคุณภาพสมัยนี้ต่างกันมากครับผมตรงนี้ โอเคนะครับ ทำรวยเฮงทุกท่านครับ ในวันศาสตร์จีนปีนี้ครับผม สวัสดีครับ